วันนี้นะครับผมจะมาทำนายดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีเมษราศีพฤษภราศีกรกฎราศีตุลราศีพิจิก และราศีมังกร ในช่วงวันที่ 16 เมษายนถึง 1 พฤษภาคม 67 นี้นะครับพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไป confirm กันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะฝากท่านช่วยกดแชร์กดนิดนึงแล้วกันนะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กฤษคอนเฟิร์มด้วยนะครับแล้วก็ท่านเกิดในราศีอะไรแม่นหรือไม่แม่นคอมเมนต์มาบอกกันนิดหนึ่งนะครับชาวราศีเมษพฤษภกรกฎตุลพิจิกมังกรในช่วงนี้คุณได้รับอิทธิพลในดวงชะตาที่ดีมากๆเพราะดาวพฤหัสเพิ่งยกย้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงนี้นะฮะเป็นจังหวะที่ดวงชะตาของท่านเนี่ยได้รับผลดีมากๆคือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวของโชคลาภเป็นดาวของผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นดาวของความสำเร็จ เป็นดาวของความฟุกฟุกเป็นดาวของการป้องกันสิ่งที่ไม่ดีโอ้ครบถ้วนจริงๆจริงๆต้องบอกนะฮะตำราโบราณเขาบอกว่า ดาวอะไรไม่ดีไม่มีปัญหา แต่ขอให้พฤหัสสัมพันธ์ดีเท่านั้นเอาตัวรอดได้ เพราะฉะนั้นครับปัญหาทุกปัญหาของคุณในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณเครียดในเรื่องของการเงินเครียดเรื่องครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรต่างๆ นานาเงินเนี่ยฝืดเคืองขาดมืออะไรก็แล้ว แต่มีปัญหาคนมาทักมาทวง หรือมันหมุนเงินลำบากเนี่ยขอให้รู้ว่าคุณรอดแน่นอน เพราะดาวพฤหัสสัมพันธ์ดีดวงเดียวเท่านั้นคุณผ่านพ้นครับคุณเอาตัวรอดได้แน่นอน อันนี้ผม confirm เลยนะ